สวัสดีครับ เราก็อยู่ที่เซิร์ฟ สี่ King ครับผมอยู่ สี่ King เซิร์ฟเด็กช่างแล้วครับผม อันนี้ผมก็จะมา test เซิร์ฟ ผมอยู่ช่างกนกแล้วครับผม ขอใส่ช็อปแป๊บนึง นี่ครับเป็นช็อปของกนกครับทุกคน แล้วแต่คนตอนนี้อยู่ปีแรก ถ้าใครสนใจก็มาเล่นได้นะครับก็จะแรกก็จะมีเกาะยาบัตร อันที่สองก็จะเป็นไม้เบส แรกก็ จะมีอะไรบ้างอ่าอย่างนี้เลยผมก็ไม่เก่งอังกฤษนะให้ทุกคนดูเอา อันนี้แล้วแต่เกรดนะครับ นี่ก็จะ เบาหน่อยก็แล้วแต่ระดับนี่ก็จะแรงแรงขึ้นอ่าอันที่สองก็จะเป็นมีด ที่เป็นมีดนะทุกคน คือยิ่ง damage และ damage เนี้ยอันนี้คือยังแรง ถ้าบอกหนึ่งก็คือยิ่งแรงขึ้นนะครับทุกคน อ่าบอกสองยิ่งแรงขึ้น เนี่ยสองทีตาย บอกเลยโคตรแรง ก็จะไปตีกันยังไงล่ะครับ ส่วนนี้คือตู้เซฟนะครับทุกคนในกระเป๋าว่าผมก็จะมีแค่นี้แหละใส่กรอบก่อน อ่าไม่เดี๋ยวมันมีกรอบ ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนฮัลโหลครับฮัลโหลเพื่อน
อ่าพี่พี่ครับ
ครับผมว่าไงครับ ครับผมว่าไงครับ
อ่าพ่อค้าขายเอ้ยพ่อค้า อะไรอะพ่อค้าตลาดมืดอะยังอยู่ไหมครับ
อ๋อพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน้อง อ่าให้ช่างอะไรอะเขาจะได้ตีเรา เอออะไรอะไรอย่างงี้อะไรอย่างงี้ อะไรอย่างงี้ เขาต้องอย่างนี้นะทุกคน คือมันจะเอาธงเราเว้ย เราต้องไปเอาธงคืนอะ ใครลืมบอก อ่าสำหรับใครไม่อยากทำ ให้กดตัวเองนะครับเพื่อเรียนหนังสือนะครับทุกคน อ่าตัวเองนะผมจะเรียนหนังสือแบบนี้ เหมือนชีวิตจริงเลยแต่ผมไม่เรียน ไม่เรียนยิ่งโง่ นะครับเรียนว่า
เกาะอะไรอ่ะเกาะอะไรอ่ะ
นะ
พี่พี่เงินแดงมันเอ้ย เอ้ย ไอ้พ่อค้าตลาดมืด
อ๋อ กดออกไปกดเรียนกดออกไม่ได้ ผมไม่ได้โง่นะทุกคน ถ้าก็เรียนแล้วคือมาเรียนเลยมันกดออกไปได้ นะครับ รอแป๊บเดียวเพื่อน เฮ้ย ถ้าไม่เรียนแล้วมันกดออกไปได้ว่ะ นะครับ มันจะเถื่อนอย่างนี้แหละ ไม่ต้องสนใจเยอะ ใกล้เสร็จแล้ว มันไม่สนใจเรียนยิ่งเรียนยิ่งโง่ไงเนี่ยกดเรียนโง่ทันทีอ่ะ โง่แล้วมันกดยกเลิกไม่ได้ อืม ชิบหายเกมค้างว่ะทุกคนเข้าไป เข้าไป สะพานอ่า อะไรวะ เฮ้ย อ๋อหายจริงว่ะเฮ้ย อ๋อ ไอ้เกมเป็นไรวะนี้ อ่าฮัลโหล คือผมต้องเข้าไฟล์หน่อย เฮ้ยจริง ห้าร้อย หามาผมเล่นเลย ไม่ยิงใส่อ่ะ เนี่ย ทำไม ไม่ใช่คน ทุกคนเกมผมหายว่ะเฮ้ย อะไรวะ มันจะปวด อ่าผมเล่นไม่ได้วะ อะไรครับเนี่ย ผมเล่นไม่ได้